น้อยอยู่ไสบุบ่มาพาย
มื้อนี้ บ่หาบ่ได้กิน Channal ครับแนะนำพระเอกใหญ่ประจำบ้านดงเข่งครับ มันพระเอกใหญ่ดอกพระเอกน้อยครับพระเอกใหญ่เพิ่นมีแล้วอันนี้พระเอกน้อยประจำบ้านดงเข่งครับ เดี๋ยว เพิ่นซื้อไหนเสียเพิ่นแนะนำตัวด้วยครับเด้อในคลิป นะครับ
โอเค
เออฝากช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal
เสื้อเดียว
ครับ Channal ครับ
นี่ครับอยู่ครับป่า
หาปลา เอ้าเพจจังซื้อเพจหยัง บ่หา
นี่มาหา
บ่ได้กิน
เจลติน
Channal
สายแนว
เออเดี๋ยวติดตามด้วยครับ
สายนะครับ
เออซื้อหยังจะซื้อหยังแนะนำตัวได้ที่ละซื้อหยัง ซื้อหยังจะซื้อหยัง
ตะกร้อตะกร้อ
ซื้อก็
ซื้อก้อก้อหน้าดงเข่ง
เจอกินจู่
เออ <laughs> เก่งตู้ <laughs> ก้อหน้าดงเข่งตู้มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
ก็เลยเสียว
เดินเสียวไปยังเสียว
เจอเหียไปบ้อง
ไปตึกแฮใส่มอง
อืม
ใส่กระเป๋าสิไปใส่มองตึกแฮน่ะ
นั่นดิพาเขียว
ใส่นี่ใส่ใส่เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเอาเบิ่งดูนี่บ่เอาไปใส่หยังตัวนี้
เฮ้ยเขียว ก็ป่าดิ
ใส่ปลา โอ้ เดี๋ยวไปใส่ปลาใส่อุปกรณ์หากินดิแหใส่
เหียบ่มี
แน่
เฮ้ยเสียมา
สิไปกับผู้ใด
ไปเยอะละ
ไปกับไผเหรอ
นี่นี่ไป
เออนี่เด้ผู้ใดนี่เด้นี่
เราไม่ตัว
ให้ก่อซื้อหยังก่อ ซื้อซื้อหยัง
น้อม
น้อม
ซื้อน้องบ่
นี่
โอ้ย อ่า สิไปไปสิไปยามไหน
ไปนี่เหรอ ไปนี่ตัว
ใส่เสียวอยู่ใส่เสียว
ไปเลยเสียวไปเลย
เสียว
รุ่นนี่ไหม
เสียวโลน เสียวโลนว่างี้ไทยบ่
อืมใช่เหรอ
เออ
เจ้าหันตัว
ฮะ
เจ้าหัน
เสียวหัน
อืม
มักสาวเราบ่ถามเนี่ยมักสาวเราไป
เอาแล้ว
ไอ้สาวสาวบ้านไหน
เอาดู
น้องมะดงทางไหนน้องมะดง
ละเอียด
ร้อยเอ็ดน้องมะดงร้อยเอ็ดบ่
เนี่ย
อยู่ใส่ใส่บ่น้องมะดงทางไหน
ไม่ละ
โอ้ยคนไรอย่างเดียว
ว่าพี่ว่า
อืม เงยหน้ามาดีๆที่ล่ะโอ้ยผู้บ่าวสิอายเว้ย อายกล่องที่ล่ะ
นั่นแหละฝ่าดิ
ฮะ
นั่นแหละฝ่าดิ
ฟ้าไปใส่
แล้วปลาแล้ว
ฟ้าหาปลา
ปุ่นเขาไปแก้ขวดไปเฮ็ดเอา
อืม ไปใส่เบ็ดบ่เฮาไปใส่เบ็ดบ่
มาแล้ว
ไปหยัง
เจ้าเหียอยู่แล้วเจ้าบ้องอยู่ตัว
ไปตึก ไปตึกแหใส่หมอง เออ
เออปิ้ง
เอามาปิ้ง ใส่เบิ่งสุดสิไปหาปลาเอายืนให้เบิ่งดู ยืนเบิ่งสุดหาปลาดู
นี่ขึ้น
ใส่ สุดแนวไหน บ่าวตะกร้อเดี๋ยวมาถ่ายเต็มเต็มตัวเลยตี้จังสิคือเออ บ่าวตะกร้อหน้าดงเค็งครับ สุดไปหาปลา ฝาก
ใส่หมวก
ฝากซ่องให้ติอย่าลืมติดตาม
ไม่ต่ำ
ซ่องหยัง
ต้องหา
<laughs> ซ่องหางเลยบ่หา
มีปัญหาให้มันกิน
บ่ได้กิน Channal
เสร็จแล้ว
เอาออกกินมือบ่หาบ่ได้กิน Channal
นี่มึงเนี่ย
เออ
ว่า
โอ้ มื้อนี้สิได้สิได้เงินคนพิการบ่
แอน
ได้หลายปานใด
หามือหมดแล้ว
แปดร้อย
ห้าหมื่นผู้ใดแจกห้าหมื่นนี่
นายยก
นี่เกต
พี่เกต
ประยุทธ์
อืม
พี่เกตเฮ็ดได้ได้เงินได้เงินเลยเฮ็ดได้
ให้ไอ้ทม
ให้ทม
เดี๋ยวมันจะไป
ดีใจอยู่บ่ดีใจอยู่บ่
แต่แล้ว
ดีใจดีใจเฮ็ดได้ได้ดีใจได้เงินเย้ ได้เงินห้าหมื่นบ่
หามือ
เบี้ยคนพิการบ่โอ้คือได้หลายแท้วะ
แอน ได้เหรอ
เอา
มันพวง
เอามาแบ่งใส่ให้เด้อ
นี่
นี่ เงินเอียงเกาะ
นี่จะเลย
เงิน เบี้ย
หัวหน่อยนึง
เดี๋ยวยาไว้มันได้ใจละบ่พวกขยาตายา
ร้อยหนึ่ง นี่ แต่ก่อนนี่เป็นคน
พิการซื่อๆ
ผีบ้าอยู่บ่
ไปแล้วบ่พอเลยเนาะ
อืมแต่ว่าเป็นบ้าแต่ว่า
บ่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 ได้เป็นบ้าบ่
บ่บ่พอเลย
พ่อ
แต่บ่พ่อมันบ่โอ
เออ
ไปแล้ว
้ บ่าวแต่ก่อนนะดงเข่งว่าเป็นบ่ได้เป็นบ้าครับ แต่ว่าเป็นแต่ว่าบ่พ่อมันบ่
เดือน
<laughs> ครับ